แดง น้ำเงิน ผีฮีโร่ ปราบผีอันธพาล ณ หมู่บ้านดงดาหลา มีจอมขมังเวทเลื่องชื่อ นามว่าอาจารย์พันธุ์ ผู้คงแก่วิชา และเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านทั้งหลาย อาจารย์พันธุ์มีลูกศิษย์เพียงสองตนเท่านั้นหนึ่งคือ ผีเด็กความจำเสื่อม ที่อาจารย์พันธุ์ผ่านไปพบ ในคืนที่ฝนตก ผีเด็กน้อยนั่งตากฝนอยู่เพียงลำพัง หนูน้อยจำตัวเองไม่ได้ว่าเป็นใคร และมาจากไหน อาจารย์พันธุ์ด้วยความสงสาร จึงพาผีเด็กชายกลับมาที่สำนักของเขาด้วย และตั้งชื่อให้หนูน้อยว่า เจ้าแดง เหตุเพราะเจ้าแดงยังไม่สามารถปล่อยวาง แล้วไปผุดไปเกิดได้ อาจารย์พันธุ์จึงต้องดูแล และช่วยเจ้าแดงสืบหาตัวตนของเด็กน้อย เพื่อช่วยปลดปล่อยเจ้าหนูแดงได้ในสักวันหนึ่ง ศิษย์คนที่สองคือ ลูกควายน้อยสีน้ำเงิน ที่พอแม่คลอดออกมา มันก็ตายในทันที เจ้าน้ำเงิน อยากจะเป็นผีควายที่แข็งแกร่ง จึงมาขออาจารย์พันธุ์ให้รับเป็นลูกศิษย์และขอให้สอนวิชาเวทให้กับมัน อาจารย์พันธุ์เห็นแก่ความมุ่งมั่นของเจ้าลูกควายน้อย จึงรับเจ้าน้ำเงินเข้าสำนักของเขา แดงและน้ำเงิน ฝึกฝนวิชาเวทจากอาจารย์พันธุ์มาด้วยกัน จนสองหนูน้อย เริ่มแข็งแกร่งขึ้น และมีพลังอันยิ่งใหญ่ อาจารย์พันธุ์ยืนดูทั้งคู่ ด้วยความภาคภูมิใจ ในค่ำคืนหนึ่ง ที่จันทร์เต็มดวง มีผีเปรตออกอาละวาดสร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าชาวบ้าน อาจารย์พันธุ์ส่งสองลูกศิษย์ออกไปจัดการเจ้าผีเปรตอันธพาลผีเปรตยืนพังบ้านของผู้คนอย่างเหิมเกริม หยุดนะไอ้เปรต เจ้าแดงตะโกนห้ามปราม กูไม่หยุด มึงจะทำไม ไอ้ผีเด็กจุก ไอ้เปรตด่ากลับอย่างอวดดี ถือว่าข้าเตือนแล้วนะ เจ้าแดงพูดด้วยใบหน้าจริงจัง ก่อนที่ผีเด็กน้อยจะเปล่งพลังสีแดงออกมา และปล่อยพลังไปยังผีเปรต เจ้าเปรตโฉดโดนพลังของหนูแดงไปเต็มๆ ก็หงายหลังล้มไม่เป็นท่า ถึงคิวเจ้าน้ำเงินออกโรงบ้าง มันวิ่งเข้าใส่อย่างดุดัน และปล่อยพลังสีน้ำเงิน ใส่เจ้าเปรต เปรตโฉดโดนทั้งพลังสีแดงและสีน้ำเงิน เข้าไปเต็มๆปาก มันจึงพ่ายแพ้อย่างหมดรูป เจ้าแดงและเจ้าน้ำเงิน ยืนดูผลงานของตัวเอง อย่างองอาจกล้าหาญต่อมา มีผีกระสือออกอาละวาดเจ้าแดงและเจ้าน้ำเงิน ก็ต้องออกโรงจัดการกระสือสาว พี่สาวกระสือหยุดเถิด เจ้าน้ำเงินร้องห้าม อย่ามาสั่งข้าไอ้เด็กผีควาย กระสือสาวพูดเกรี้ยวกราดอ้าวเจ๊พูดแบบนี้ก็สวยดิ เจ้าน้ำเงินพูดอย่างเริ่มมีน้ำโห กูจะแดกไส้มึงไอ้ควายน้อย ผีกระสือพูดและพุ่งเข้าใส่เจ้าน้ำเงิน เจ้าน้ำเงินหลบได้อย่างรวดเร็ว และการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว มันชาร์จพลังสีน้ำเงิน และระเบิดบุ้มตูมตาม ผีกระสือร้องอย่างเจ็บปวด เจ้าแดงรีบเสริมทัพ ปล่อยพลังสีแดงใส่นางกระสือ ผีกระสือนอนสลบเหมือด และถูกยมทูตลากตัวไปลงทัณฑ์ ข้อหาก่อความวุ่นวายในเมืองมนุษย์ ปอบยายแสง ยืนไร่รำตะตอนยอน นางเที่ยวไล่จับผู้คน เพื่อหวังจะกินตับไตไส้พุง แต่แดงกับน้ำเงิน ก็ปรากฏตัวขึ้น และเข้าไปขัดขวางนางปอบชั่ว อย่าทำร้ายผู้คนท่านยาย เจ้าแดงร้องห้าม เรื่องของข้าเองอย่าแส่ ปอบเฒ่าพูดจาดุดัน หยาบคายเสียจริงนะยาย หนูแดงพูดอย่างเบื่อหน่าย ฉันจะไม่ปราณีเพราะเห็นว่าแกหรอกนะ เจ้าน้ำเงินช่วยด่า โถอ้ายพวกเด็กเมื่อวานซืน เข้ามาพร้อมกันเลยพวกมึง ปอบยายแสงพูดท้าทาย แดงกับน้ำเงิน ต้องไม่พูดพร่ำทำเพลง พวกเขาใช้ท่าไม้ตายจัดการผีปอบ ปอบเฒ่าโดนพลังของทั้งคู่เข้าอย่างจัง ถึงกับหมอบกระแต หมดสิ้นความปากแจ๋วไปเลย ก็นึกว่าจะแน่ เจ้าแดงพูด แดงและน้ำเงิน ยืนยิ้มอย่างสะใจ เจ้าแดงนั่งทำสมาธิอยู่ จนเกิดนิมิตเห็นว่าแท้จริงแล้วตัวเองยังไม่ตาย แต่ร่างของเขานอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในโรงพยาบาล แล้วจู่ๆความทรงจำของเด็กชายก็กลับคืนมา อยู่น้อยจำได้แล้วว่า เขากับพ่อแม่ ได้เดินทางไปเยี่ยมตากำซึ่งเป็นญาติที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของแม่ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ตากำได้ฝึกอวิชชาชั่วร้าย จนถูกปีศาจจากขุมนรกกลืนกินวิญญาณไปแล้ว เจ้าปีศาจหวังจะยึดครองร่างของเด็กชาย มันกำลังจ้องหาโอกาสเหมาะๆที่จะจับตัวหนูน้อยไปดูดกินวิญญาณ แต่เด็กชายกลับพบความลับของมันเข้าเสียก่อน หนูน้อยแอบเห็นเฒ่ากำกินไก่เป็นๆ มันฉีกทิ้งกัดกินเครื่องในสดๆอย่างสำราญใจ หนูน้อยตกใจกลัวมาก จึงถอยหลังเพื่อที่จะวิ่งหนี แต่กลับเหยียบกิ่งไม้เข้า จนส่งเสียงดัง ตากำได้ยินเสียง และวิ่งไล่ตามเด็กชายเข้าไปในป่า จะหนีไปไหน ข้าจะเอาร่างของเอ็ง ข้าจะจับเอ็งมากินวิญญาณ และยึดครองร่างเสีย เสียงของเฒ่ากำดังไล่ตามหลังมา เด็กชายหวาดกลัวมาก รีบวิ่งหนีอย่างลนลาน จนพลัดตกจากเนินสูง หนูน้อยนอนหมดสติ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เดชบุญ พ่อกับแม่ที่ออกมาตามหาหนูน้อย พบเขาเข้าเสียก่อน จึงรีบพาลูกชายไปส่งโรงพยาบาล พ่อและแม่ทุกข์ใจมาก ที่ลูกชายเพียงคนเดียวของพวกเขา นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่แบบนี้ มาเกือบปีแล้ว ฝ่ายตากำยังหวังจะยึดครองร่างของเด็กชาย มันพยายามตามหาวิญญาณของหนูน้อย จนในที่สุด มันก็หาเขาจนพบ เท่ากำรีบไปบุกที่สำนักของอาจารย์พัน มันพบวิญญาณของเจ้าแดงจนได้ ในที่สุดข้าก็หาเองพบ ข้าจะได้กลืนกินและยึดครองร่างของเองเสียที ตากำพูดอย่างชั่วร้าย หนูแดงหวาดกลัวมาก แต่ก่อนที่มันจะทันได้ทำอะไร อาจารย์พันก็ปรากฏตัวขึ้น และเข้าไปขัดขวาง เองจะทำร้ายศิษย์ของข้าไม่ได้ อาจารย์พันพูด อ๋อแกนี่เองที่คุ้มกะลาหัวมันอยู่ ข้าถึงตามตัวมันได้ยากเย็นนัก เท่าโฉดพูด ปีศาจที่กลืนกินวิญญาณของผู้คนเช่นเจ้า ข้าไม่อยากจะเสวนาด้วยหรอก อาจารย์พันกล่าว ปากดีเสียจริง ไอ้ปีศาจชั่วช้าดักราดก่อนที่มันจะปล่อยพลังสีดำอันชั่วร้ายใส่อาจารย์พัน อาจารย์ก็ต่อสู้กลับอย่างดุเดือด ในที่สุด อาจารย์พันก็เป็นฝ่ายชนะ ธรรมย่อมชนะอธรรม กายหยาบของตากำได้สลายหายไป เจ้าปีศาจชั่วร้าย ถูกดูดกลับไปยังนรก อาจารย์พันพาเจ้าแดงมาส่งกลับสู่ร่าง หนูน้อยตื่นขึ้นมา พ่อกับแม่ของเขาดีใจมาก เด็กชายได้กลับคืนสู่ครอบครัวที่รักแล้ว เจ้าน้ำเงินยังอยู่กับอาจารย์พันและฝึกฝนวิชาต่อไป ส่วนเจ้าแดง หรือชื่อจริงๆของเขาคือเมฆ ก็ยังแวะเวียนมาที่สำนักของอาจารย์พันอยู่เสมอ แดงและน้ำเงินจะคงอยู่ และคอยปราบผีอันธพาลตลอดไป